สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกั๋นแหมแล้ว วันนี้แม่นิดจะปามากิ๋นเส้นหมี่นี่เจ้า เส้นหมี่ กึ๊ดอยากกิ๋นเส้นหมี่เนาะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ใส่ลูกชิ้นหมูเนาะ มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋น กึ๊ดอยาก นี่ ผักเครื่องเคียงก็บ่มีหยัง มีถั่วงอก มีถั่วงอก แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็มีผักหยังก่อ ผักปอมเปอร์บ้านเฮาเนาะ มาเจ้า ผักปอมเปอร์บ้านเฮา เนี่ย ลูกชิ้นหมู จะใดแม่นิดก็ฝากขอบคุณทุกก๋ำลังใจ๋เนาะ ตี้เข้ามาตั๊กตาย มาคอมเมนต์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋น จะใดก็ขอบคุณจ๊าดนักเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋น ไปมาหาสู่กั๋นแบบเนี้ยเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม ฝากกดไลก์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องแม่นิดด้วยนะคะ เพื่อนๆ ที่ทำมาพร้อมกันเขาปังไปกันหมดละ แต่ช่องแม่นิดยังไม่ปังเลย น่าจะเป็นเพราะว่าเราไม่ขยันทำคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ทำมั่งไม่ทำมั่งแบบเนี้ยค่ะ ต่อไปก็จะเริ่มจริงจัง น่าจริงจังแล้วเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยนะเจ้า บ่ได้ใส่น้ำหลาย ใส่น้ำตึก จะคลุกคลิกก็บ่ได้เนาะ เฮาบ่ได้กิ๋นแห้ง จะได้บ่มีใบอะหยังก่อ เอากิ๋นกับอันเนี้ย ฮ้องว่าหยังก่อ ใบโหระพาก่อ ลูกชิ้นเหลือแหมแก่นนึ่ง ได้แหมสักกำ อิ่มแล้วเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อคนเยียะคลิปใหม่ๆ จะใดเฮาก็สู้ไปตวยกั๋นเนาะ เดี๋ยวสักวันมันตึงผ่านเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า